ข้าพ่ายแพ้แล้ว เซี่ยเอ๋อ นี่คือสิ่งที่ข้าทำได้เพื่อเจ้า หนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ไกลได้
ไอ้แก่ไร้ประโยชน์ สัตบันกระบี่สะกดรอย นี่คือเลือดและพลังของหยุนเช่อ อย่างที่คิดไว้ เฟิงซี่หมิงไม่ได้โกหก หยุนเช่อ ข้าต้องการกระจกสังสาระของเจ้า และข้าก็อยากให้คนรักของเจ้าตายด้วย
พี่หยุน อย่าตายนะ ท่านต้องไม่เป็นไร ตอนนั้นท่านรอดชีวิตจากเรือลมปราณในยุคกำเนิดโลกมาได้ เพราะฉะนั้น คราวนี้ท่านต้องไม่เป็นไรเช่นกัน ข้าต้องไปให้เร็วกว่านี้
พรสวรรค์ขององค์หญิงเซี่ยเอ๋อคนนี้ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน บรรลุลมปราณราชันจักรพรรดิตั้งแต่อายุยังน้อย แต่อย่าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าพ้น
ส่วนหยานเว่นเทียน
อย่าหนีนะองค์หญิง เจ้าหนีจากข้าไม่พ้นหรอก ส่งตัวหยุนเช่อมาซะดีๆ บางทีข้าอาจเหลือศพเขาไว้ให้เจ้าดูต่างหน้า
อย่าได้หวัง ข้าจะไม่ส่งตัวพี่หยุนให้เจ้า ต่อให้ข้าต้องตาย
ตายเหรอ โอ้ ก็เอาสิ ตายก็ตาย
เสี่ยวไปไป รีบหนีไปและอย่าได้เหลียวหลังกลับมา อะไรกัน เจ้าคนชั่ว
คนชั่วงั้นเหรอ พูดได้ดี ไม่ต้องพูดเยอะ เจ้าจะได้ไปอยู่กับเฟิงซู่กุ่ยในไม่ช้า
ท่านปู่ รีบพูดมา เกิดอะไรขึ้นกับเขา
แน่นอนว่าเขา ตายแล้ว
ข้าจะฆ่าเจ้า
หืม วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ